ท่านผู้ชมครับระวังภัยจุดอันตรายวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาสำรวจภายในซอยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบสอง ครับซึ่งตรงจุดนี้เคยเกิดเหตุการณ์แท็กซี่ครับถูกฆ่าปาดคอและทิ้งไว้ภายในบริเวณซอยนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจครับว่าซอยนี้มันอันตรายและน่ากลัวและควรที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับตามผมมาครับ จากการสำรวจซอยดังกล่าวพบว่าตั้งแต่ปากซอยเข้ามาจะมีไฟส่องสว่างเพียงบางจุดรวมถึงจะมีไฟหน้าหมู่บ้านคอยช่วยในการมองเห็นอีกทางหนึ่งแต่เมื่อเข้ามาประมาณกลางซอยจะไม่มีไฟส่องสว่างแล้วรวมถึงซอยแห่งนี้สามารถทะลุออกมอเตอร์เวย์ได้จึงทำให้เป็นแหล่งที่เกิดเหตุอาชญากรรมบ่อยที่สุดจุดหนึ่ง อันตรายช่วงไหนฮะ
ช่วงหัวโค้งนะฮะเดี๋ยวมืดด้วยเวลาเข้ามา แต่เวลาถ้าพนักงานออกจากบริษัทเลิกงานไปลอดใต้ทางด่วนออกไปมันก็จะมี มันมืดมืดหน่อยอ่ะ มืดอย่างเงี้ยแหละฮะก็คือแบบ ไฟไม่มีบางทีผู้หญิงเข้าไปกลับบ้านคนเดียวอันตราย
พี่กลัวไหมพี่ใช้เส้นทางนี้ประจำ
ก็กลัวเหมือนกันแหละครับ
ซอยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบสอง ถือเป็นซอยที่เคยเกิดเหตุการณ์แท็กซี่ถูกจี้ปล้นมากที่สุดแห่งหนึ่งในเขตกรุงเทพมหานครรวมถึงล่าสุดถึงขนาดถูกฆ่าปาดคอมาแล้วนอกจากนั้นจากการสอบถามรปภ.ตามหมู่บ้านเล่าว่าเคยมีเหตุการณ์ผู้หญิงถูกลากมาข่มขืนในซอยแห่งนี้มาแล้วหลายราย
ก็อันตรายนี่แหละถ้ามันเป็นแบบอะไรมันมันเปลี่ยวไงเพราะตรงนั้นมันเป็นโต้มอเตอร์เวย์ก็มันก็เปลี่ยวถ้าเป็นถ้าถางป่าออกไปสักหน่อยมันก็โล่งอะโล่งแล้วมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยวแล้วมันมองเห็นไงมันโล่งมันมองเห็น
ภายในซอยนี้จุดอันตรายมันอยู่ตรงไหนลุง
นี่ตรงช่วงนรินทร์เนี่ยแหละเนี่ยตรงที่มอเตอร์เวย์มาจนถึงหลังนรินทร์เนี่ยตรงนี้ช่วงนี้เปลี่ยวมากเลยเพราะมันเป็น ต้นไม้มันเป็นป่า ช่วงนี้ถ้ามีไฟฟ้ามาติดสักหน่อยนะสักดวงละสองดวงนะมันก็สว่างพามาข่มขืนก็มีในป่าเนี่ยครับนี่ก็มีพามามี มีมาข่มขืนกันนะพวก เอาพวกวัยรุ่นบางทีมาข่มขืนกันในป่าเนี่ย แต่เราตอนช่วงฝนไม่ตกนะมี
ด้านคนขับแท็กซี่เองก็บอกว่าการจะมาส่งลูกค้าในซอยแห่งนี้ต้องคิดให้รอบคอบและจะมาต่อเมื่อเวลาไม่ดึกจนเกินไปเพราะกลัวที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับคนขับแท็กซี่รายอื่นๆที่ถูกก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆ
เสียวๆเหมือนกันครับ
ฮะ
ถ้าดึกกว่านี้มาผมไม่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 เข้าเลย
ฮะเพราะซอยนี้เป็นซอยมันเคยเกิดที่แท็กซี่ฆ่าปาดคอใช่ไหมพี่แล้วกลัวไหมพอได้ยินข่าวซอยนี้มา
ครับ ครับผม ก็กลัวเหมือนกันนะถ้าเป็นผู้หญิงก็ พอมาได้ครับ ถ้ายังไม่ดึก ถ้าดึกๆก็ไม่มาเลย
และทั้งหมดนี้ครับคือเสียงของประชาชนที่อาศัยและใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรไปมาครับรวมถึงต้องการที่จะมีการติดไฟส่องสว่างตลอดสองข้างทางให้เพียงพอครับเพื่อกันปัญหาที่ประชาชนทั้งหลายได้กล่าวมาทั้งหมดฮะสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงานครับ